จากสถานการณ์ปัญหาหมอกควันไฟป่าและมลพิษด้านฝุ่นละอองที่อยู่ในขั้นวิกฤตของพื้นที่ 9 จังหวัดภาคเหนือได้สร้างปัญหาและส่งผลกระทบกับประชาชนในประเทศเป็นอย่างมากคณะรัฐมนตรีจึงได้มีคำสั่งประกาศเมื่อวันที่ 12 กุมภาพันธ์ 2562 ให้การแก้ไขปัญหามลพิษด้านฝุ่นละอองเป็นวาระแห่งชาติโดยมอบอำนาจผู้ว่าราชการจังหวัดบูรณาการแก้ไขปัญหาค่าฝุ่นวิกฤตพร้อมการบังคับใช้กฎหมายอย่างเข้มข้นด้วยการบูรณาการการดำเนินงานร่วมกันในทุกภาคส่วนโดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีได้เรียกประชุมหน่วยงานอย่างเร่งด่วนเมื่อวันที่ 30 กันยายน 2562 เพื่อหารือมาตรการแก้ไขปัญหาไฟป่าและหมอกควันและคณะรัฐมนตรีได้มีมติเห็นชอบแผนปฏิบัติการขับเคลื่อนวาระแห่งชาติการแก้ไขปัญหามลพิษด้านฝุ่นละอองเมื่อวันที่ 1 ตุลาคม 2562 กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมหน่วยงานที่มีบทบาทการดำเนินการป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าและหมอกควันรณรงค์สร้างจิตสำนึกให้ประชาชนหยุดเผาเพื่อลดปัญหามลพิษจากหมอกควันลดภาวะโลกร้อนสร้างอากาศบริสุทธิ์ในพื้นที่ 9 จังหวัดภาคเหนือต้องช่วยกันเร่งเปลี่ยนพื้นที่การเกษตรให้เป็นพื้นที่ปลอดการเผาภายใน 3 ปีควบคู่กับการลดจุดความร้อนฮอตสปอตในพื้นที่ป่าให้เป็นศูนย์อีกหนึ่งปัญหาสำคัญที่ต้องพบเจอในทุกปีก็คือปัญหาหมอกควันข้ามแดนทั้งนี้ได้มีการกำหนดยุทธศาสตร์โรดแมป 8 ข้อเมื่อคราวการเข้าร่วมการประชุมอาเซียนเรื่องมลพิษจากหมอกควันข้ามแดนณประเทศกัมพูชาดังนี้ 1. ขับเคลื่อนข้อตกลงการป้องกันมลพิษจากหมอกควันข้ามแดน 2. บริหารและป้องกันไฟป่าจากพื้นที่ป่าพรุอย่างยั่งยืน 3. บริหารพื้นที่เกษตรกรรมและป่าขนาดใหญ่ 4. เสริมสร้างความเข้มงวดของนโยบายกฎหมายกฎเกณฑ์และการนำไปปฏิบัติรวมทั้งการแลกเปลี่ยนประสบการณ์และข้อมูลระหว่างหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง 5. เสริมสร้างความร่วมมือการแลกเปลี่ยนข้อมูลและเทคโนโลยีเพิ่มความเข้มแข็งให้สถาบันทุกระดับ 6. เสริมการรับรู้ของสาธารณชนและทุกภาคส่วน 7. การมีสรรพกำลังที่เพียงพอจากผู้มีส่วนได้เสียหลายกลุ่มเพื่อป้องกันมลพิษจากหมอกควันข้ามแดน 8. ลดความเสี่ยงต่อสุขภาพและสิ่งแวดล้อมและปกป้องสิ่งแวดล้อมโลกทั้งนี้ยังได้มีการจัดตั้งศูนย์ติดตามการแก้ไขปัญหาพิบัติภัยไฟป่าและหมอกควันโดยได้มีการติดตามความคืบหน้าและผลการดำเนินการแก้ไขปัญหาผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์พร้อมประสานและทำงานร่วมกับกองทัพอากาศโดยได้นำเทคโนโลยีอากาศยานไร้คนขับ UAV ประกอบติดกล้องจับความร้อนเสริมกำลังให้เจ้าหน้าที่ลาดตระเวนอีกทางหนึ่งให้กับเจ้าหน้าที่เข้าไปดำเนินการดับไฟได้อย่างทันท่วงทีรวมทั้งยังสามารถชี้เบาะแสการจับกลุ่มคนลักลอบเผาป่าได้อีกด้วยและเมื่อวันที่ 9 เมษายน 2563 พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรี ได้ลงพื้นที่ตรวจติดตามสถานการณ์ไฟป่าหมอกควันในพื้นที่ 9 จังหวัดภาคเหนือตอนบน และได้กำหนดมาตรการในการรับมือสถานการณ์ไฟป่าและหมอกควัน ดังนี้ 1. ให้ผู้ว่าราชการจังหวัดระดมสรรพกำลัง อุปกรณ์เครื่องมือ และอากาศยานเข้าดับไฟ ไม่ให้ลุกลามเป็นวงกว้าง พร้อมเฝ้าระวังไม่ให้เกิดการประทุของไฟขึ้นซ้ำในพื้นที่เดิม 2. สั่งการไปถึงระดับตำบล หมู่บ้าน ให้จับตากลุ่มเสี่ยงที่มีพฤติกรรมการเผาป่า หรือหาของป่า ล่าสัตว์สำหรับผู้ที่ได้รับสิทธิ์ในการใช้ประโยชน์พื้นที่ป่า 3. ให้ทุกหน่วยงานคุมเข้ม และบังคับใช้กฎหมายอย่างเคร่งครัด 4. ให้จังหวัดดูแลสุขภาพของประชาชนจากมลพิษหมอกควัน ส่งเสริมการจัด safe zone ที่บ้าน เพื่อลดผลกระทบจากมลพิษ และเป็นไปตามแนวทางการเฝ้าระวังโควิด-19 5. ให้ทุกหน่วยงานให้ความสำคัญกับการสื่อสาร ควบคู่ไปกับการสร้างความรับรู้ ความเข้าใจ เพื่อให้ประชาชนเปลี่ยนพฤติกรรม ลดการเผาป่า และลดการเผาเศษวัสดุทางการเกษตร 6. หยิบยกประเด็นการแก้ไขปัญหาหมอกควันข้ามแดนหารือกับประเทศเมียนมา ลาว กัมพูชา มาเลเซีย และอินโดนีเซีย ให้เกิดผลอย่างเป็นรูปธรรม 7. ให้กองทัพภาคที่ 3 และจังหวัดชายแดน เจรจาสร้างความร่วมมือกับประเทศเพื่อนบ้านอย่างต่อเนื่อง 8. หลังสิ้นสุดสถานการณ์ จัดการถอดบทเรียน AAR เพื่อหาแนวทางในการแก้ไขปัญหาอย่างเด็ดขาดและยั่งยืนต่อไป ปฏิเสธไม่ได้ว่าปัญหาหมอกควันและไฟป่าในพื้นที่ 9 จังหวัดภาคเหนือตอนบน คือปัญหาที่เราต้องพบเจอกันอยู่ทุกปี การแก้ปัญหาจากทางภาครัฐเพียงฝ่ายเดียวนั้น คงไม่เกิดผลสำเร็จหากไม่ได้รับความร่วมมือจากพี่น้องประชาชนในพื้นที่ วันนี้คงถึงเวลาแล้วที่พวกเราทุกคนจะจับมือร่วมกันแก้ปัญหาหมอกควันและไฟป่า เพื่อคืนฟ้าใสและอากาศบริสุทธิ์ให้ลูกให้หลานของเราอย่างยั่งยืนสืบไป